สวัสดีครับพลอยสตาร์กล่องนี้ก็เป็นพลอยสตาร์กลมครับรูปกลม มีดาว มีแฉกมีความแวววาว อยู่ในตัวเองครับเป็นพลอยสตาร์เนื้อแข็ง ขุดขุดพบที่เขาพลอยแหวน หมู่บ้านเขาพลอยแหวนหมู่บ้านบางกระจะจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นพลอยประจำจังหวัดเป็นพลอย มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่เนื้อแข็งแล้วก็มีความแวววาวสวยงามมีดาว ถ้าเผาก็เป็นสีเขียวมรกต แล้วก็เป็นสีเหลืองบุษราคัมพลอยชนิดนี้มีได้สามสีนะครับอยู่ในตัวเองแล้วแต่เราจะเลือกสีแต่ตอนนี้ที่เห็นนี้เป็นพลอยสตาร์ที่ไม่ได้เผา สีก็จะออกเหลืองมั่งออกบุดมั่งออกเขียวมั่งออกพื้นเหลืองพื้นดำบ้างอันนี้เป็นจากธรรมชาตินะครับเป็นพลอยสตาร์ถ้าใครได้พบเห็นได้สวมใส่แล้วก็มีพลังอยู่ในตัวเองแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเองก็สัมผัสมาแล้วจากแม่พลอยที่มีน้ำหนักสองร้อยกว่ากะรัต หลังจากได้แม่พลอยมาลูกสตาร์ก็พากันมาเต็มบ้านนะครับเป็นเรื่องจริงอันนี้ ตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ด้วยสัมผัสแล้วพลอยตัวนี้มีพลังดึงดูดแร่ดึงดูด ให้ พลังของพลอยด้วยกันเข้าหาแม่นะครับ เป็นพลอยที่ เป็นพลอยที่แข็งที่สุดเนื้อแข็งที่สุดชาวต่างประเทศก็นิยมนะครับ ตอนนี้ก็หาได้น้อย